เอาเพชรพารวยสวัสดี FC สู่ผู้สุขคนครับผม มาละพี่น้องหวยซอง VIP ที่ FC ถามหากันเนาะพี่น้องเนาะ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 งวดที่แล้วกับพวกเขาดอกแต่ว่า FC ถามหาเนาะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นให้ล่างมันขึ้นบนนะพี่น้อง เนาะเพิ่นให้ล่างขึ้นบน มาเบิง งวดวันที่ 16 มิถุนากันก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เลขบนมันออก92เนาะพี่น้องของเพิ่นเป็น29เข้าตกกลับเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนล่างนี่บ่เข้าดอกพี่น้องนี่เห็นบ่ มีหลักฐานของเก่าให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ16มิถุนาเนี่ยเห็นบ่พี่น้องเพิ่นให้วิ่งเก้ากับเข้าเด้พี่น้อง เพิ่นจับคู่อัน9 19 29นี่59เนาะพี่น้องเนาะ เลขเพิ่นบ่ได้ปักหลักก็ถือว่าเข้านี่ เข้าตัวเน้นเนาะพี่น้องเนาะนี่ เห็นบ่16มิถุนานี่ ส่วนล่างนี่บ่เข้าดอกพี่น้องล่างนี่ ล่างมันออก06เนาะบ่เข้า ที่นี่บ่เบิ่งงวดวันที่1กรกฎาคม เข้าตรงๆอยู่แต่ว่าเพิ่นบัดให้อัน ล่างไปขึ้นบนเนาะพี่น้องเนาะ ให้ล่างไปขึ้นบนเพิ่นพี่น้องเบิ่งแน่เพิ่นเห็นบ่ ให้เห็นบ่46ตรงๆเลย46ตรงๆเลยเนาะพี่น้องเนาะให้ล่างขึ้นบน เอามาตามมาเบิ่งกันพี่น้อง มาดูกัน ให้ล่างขึ้นบนหรอวะ16เลข8ดากคือเหี่ยวแต่ หวยซอง VIP เด้อพี่น้องเอ้ย วิ่งบน วิ่งบน 7พี่น้อง7 7จีมาบ่ วิ่ง7ได้พี่น้องเด้อ จับคู่71 72 74เพิ่นก็ให้ยังสี่มาตลอดเนาะพี่น้องเนาะบ่หลายคู่ เลข3ตัว2 7 1 5 7 2 3 7โอ้ย สุดพอดี4เขียนห่างพอด คือเลข3ตัวเพิ่นก็มีอยู่3ชุดตลอด ส่วนตัวเน้นได้พี่น้อง เน้นให้ที่72 ล่างวิ่ง วิ่งล่าง วิ่งล่าง5 หาสิมาวะพี่น้อง 5 5 5 5ถ้าสีแดงไหล วิ่งล่างหาได้พี่น้องเอ้ย บนนี่เพิ่นให้วิ่ง7นี่ ถ้าไปเลย51 515 56 58 5กับ7เพิ่นบ่จับเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเน้นใน56เลขพี่เรียกน้อง เลขพี่เรียกน้องเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องมักอยู่บ่56เลขพี่เรียกน้อง แคปหน้าจอครับผม16 กรกฎาคม 2568หวยซอง VIP บนวิ่ง7จับคู่71 72 74เพิ่นเน้นที่72เลข3ตัวนี่คือ2 7 1 5 7 2 3 7 4ถ้าพี่น้องมัก 7337ก็ตัดเอาซ้อยเอาอยู่ในก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ล่างวิ่ง5จับคู่51 56 58เพิ่นเน้นที่56เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา มักชอบจะได้หาซื้อลอตเตอรี่กันบ่มักเฮาก็ผ่านเนาะพี่น้องตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะพี่น้อง ไม่ชอบก็ผ่าน ดูเพื่อความบันเทิงเนาะพี่น้องอย่าไปซีเรียสมัน บ่มักเฮาก็ผ่านนะ เอาขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เขามาเบิ่ง ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม